ได้สอง
ได้สองนะฮะกติกาของเรานะครับ แนะนำว่าอย่าลืมถ่ายแล้วติดแฮชแท็กให้ติดเทรนด์ Twitter X ไปด้วยให้เป็นอันดับหนึ่งโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมพามาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าเป็นป๊อกกี้พิกฮะกติกาของเราคือจริงๆแล้วถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยเขาจะเข้ามากดไลค์แฟนเพจที่มีชื่อว่า
ครับ
Pocky GH นะฮะแล้วก็เล่นเกมได้เลยคีบได้กล่องไหนได้กล่องนั้นไปเลย เคยเล่นมาก่อนไหมฮะ
เคยคีบครับแต่ไม่เคยคีบ ไม่
ไม่เคยคีบป๊อกกี้
เคยเจอป๊อกกี้
ปกติคีบแล้วคีบได้ไหม
ไม่เคยได้เลยนะเอาจริงในชีวิตผมไม่เคย
ในชีวิตเหรอ
หน้าตาเราต้องสิ้นหวังขนาดนั้นเลยใช่ไหม โอเคนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะให้ลองเล่นดีกว่านะครับงั้นเดี๋ยวเราลองเล่นทีละคนก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวช่วยกันเล่น
ได้ครับ
นะฮะอ่ะโอเคครับหรือว่าผมว่าลองเล่นด้วยกันก่อนแล้วดูว่าจะเป็นไปได้ไหม
ได้ ได้เขาบอกทริคผมมาแล้ว
ทริคเขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกว่าแนวนอน
ให้นอนเล่น
บอกว่าอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าให้จับกล่องที่เป็นแนวนอนอาจจะมีโอกาสได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับผม
นะฮะงั้นเดี๋ยวเราเล่นด้วยกันกติกาคือดัน
ได้ครับ
clicker ปุ๊บเวลาเริ่มจับเวลา 20 วินาทีถ้าเกิดเราไม่กดตัวนี้จะลงไปจับเองเลย
โอเคครับ
โอเคนะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมใครก่อน
พร้อมนะฮะ
อันนี้เล่นด้วยกัน
เราเล่นพร้อมกันได้เลยเล่นด้วยกันได้เลยโอเคถ้าพร้อมนะอ่ะ
เปิดได้
เฮ้ยมีแก
มีกุญแจนะฮะไม่เอานะฮะ1 2 3นี่ คนหนึ่งก็ตั้งใจจะเลื่อนคนหนึ่งก็ตั้งใจจะกดอย่างเดียวเลย13ดูเวลาด้วยนะฮะได้ไหม
ครับ
เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆ
ไหม
1ดูเวลาด้วยนะฮะ3 2 1หมดเวลาเอาแล้วครับฮึบฮึบ เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ไหมเมื่อกี้นี้น่าจะดูเชิง
ผมว่าไปอันนี้ดีกว่า
เมื่อกี้นี้ดูเชิงได้แล้ว
อันนี้ติดขอบ
อ่ะก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งพร้อมนะเริ่มเลยฮะ
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะเฮ้ยอันนี้นี่สีไอเนี่ย
อันไหนดี
คุกกี้อ่ะ
อันไหนดี
อะไร
เดี๋ยวลองดูด้านซ้ายด้านขวาไหมลองดูด้านซ้ายด้านขวาไหมฮะแต่ละคนอาจจะช่วยกันดูไหมว่าตรงหรือยัง
อันนี้ปะมา
ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ไม่
ลองลุยดูก่อน
หนึ่ง
แต่ว่าไอ้มุมนั้นอ่ะมันจะ
ลงแล้วฮะหมดเวลาฮะฮึบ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  โอ้ เอายังไงดีอีกสักทีทีสุดท้ายนะทีสุดท้ายนะ
ครับนี่ไง
ทีสุดท้ายนะฮะ
มันไอ้นี่มาให้เราแล้วใกล้ๆ
เดี๋ยวเราลองช่วยกันเล่นหน่อยดีไหมฮะ ลองช่วยกันเล่นนิดนึงนะ
ผมว่าได้
โอเคครับ
ชัวร์
ลองดูฮึบ
โอ้
ฮึบฮึบฮึบหมดเวลา รับเลย รับเลย รับเลยแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเครื่องนี้นะฮะ
เอาแล้วทำไมเป็นสีนี้
เป็นเครื่อง teleport ฮะ ลืมบอกไปว่าเราบอกแล้วว่าคีบกล่องไหนได้กล่อง แต่ว่าได้อีกรสชาติหนึ่ง
มีหล่นมานะ
ไม่ เราทำได้ยังไงคีบกล่องเดียวเราได้สองกล่อง
เพราะเราเป็น professional นะฮะอ่ะ เราอยากจะลองสักทีไหม
นะ
ลองสักทีไหมว่าเมื่อกี้นี้ฟลุกหรือเปล่าหรือว่าฝีมือ
ได้ครับ ฟุกแน่นอนครับรอบนี้ไม่ได้แน่นอน
อ้าว ลองดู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 ฝีมือ
ถ้าปรุงเป็นนักเลง
ลองดูอ่ะฝีมือผมถือให้อ่ะมา
ได้แล้วได้แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ลองหยิบดูฮะ สุดยอด
เอาเร็ว
เก่งมาก ทำได้ยังไง
คุณทำได้ยังไง
นะฮะ โอเคครับ
ทำได้ยังไง
ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้เป็นป๊อกกี้พี
งงไหม
อีกสักทีเหรออีกสักทีหนึ่งเราสามารถช่วยกันเล่นแบบอกกันเล่นได้ไหมหรือว่ายังไงดี ได้ไหม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมฮึบ ผมว่าถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขอบคุณมาก สรุปแล้วคืนนี้ก็คือไม่เหลือแล้วนะฮะ
เราเก่งเกินอ่ะ
เก่งมากนะฮะผมว่าตอนนี้ถึงเวลาเป็นสมควรแล้วงั้นเรา move ดีกว่าเราไปจากตู้นี้ดีกว่าเราไปบนเวทีดีกว่านะฮะ
ครับ เฮ้ยเล่นกันดิ
นี่โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปด้านบนเวทีกันครับ